มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ วันนี้ถึงคิวน้องยูกิเพ็ญผกากับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ February 2024 นะ หนึ่งเลยนะครับคิวละคร 2 3 4 5 6 7 ลัดเลยนะครับ วันที่ 8 งานวัด วัดคลองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี 9 งานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดสุชาวดีตำบลสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา 10 1 งานนมัสการหลวงพ่อทองคำวัดไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี 2 วัดบางตะคอยอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร 11 รอสถานที่ 12 คิวละคร 13 คิวละคร 14 วัดโพแจ้อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร 15 งานกาชาดประจำปีจังหวัดชัยนาท 16 วัดบางปิ้งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร 17 งานพระประแดงอาเขตจังหวัดกรุงเทพ 18 1 ลอตติ้งซุปตา 2 หมอลำฝั่งเพชรงานฝังลูกนิมิตจังหวัดชลบุรี 19 คิวละคร 20 คิวละคร 21 คิวละคร 22 รอสถานที่ 23 ตลาดริมแลแฟร์หัวทะเลจังหวัดนครราชสีมา 24 งานกระทิงแดงวัดเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร 25 รอสถานที่ 26 คิวละคร 27 คิวละคร 28 คิวละคร 29 งานวัดโคกขามอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร และนี่ก็คือคิวงานอัปเดตนะครับ ของน้องยูกิเพ็ญผกาที่จะไปในสถานที่ต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆนะครับ ข้ามจังหวัดไปเยอะมากๆเลยนะ น้องยูกิก็ต้องพักผ่อนร่างกายแล้วนะ กับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ February 2024 นะครับ ยังไงก็ติดตามน้องได้นะครับ เพราะว่าน้องไปทุกที่เลยนะฮะ ยังไงก็ต้อนรับน้องหน่อยละกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ